ดวงดีทำนายฝัน ฝันเห็นศาลา ฝันเห็นศาลา ทำนายว่า หญิงชายใด ฝันว่าได้เข้าไปนั่งเล่นอยู่ในศาลากว้างใหญ่ ทำนายว่า คุณจะได้รับความสุข ความร่มเย็น และครอบครัว จะอยู่ดีกินดี มีลาภพอสมควร หากในความฝัน คุณได้สร้าง หรือได้ร่วมสร้างศาลาวัด ถือเป็นความฝันที่ดีมากๆ เพราะศาลาวัด เปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของศาสนา ยิ่งถ้าได้ฝันว่าได้สร้างแล้ว จะแปลว่า คุณและครอบครัว จะพบแต่ความสุขความเจริญ ฝันเห็นศาลา ดวงความรัก ทำนายว่า คนโสด คุณเป็นคนกลัวการถูกปฏิเสธ คุณจึงไม่กล้าเริ่มต้น ความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใคร สำหรับคนมีคู่ อย่าพยายามพิสูจน์ตัวเอง ว่าตัวคุณนั้นสำคัญ เพราะผลที่ได้รับกลับมานั้น มันอาจจะทำให้คุณต้องทะเลาะกันได้ ฝันเห็นศาลา ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า การงานของคุณในช่วงนี้ อาจมีเหตุให้ต้องเดินทาง ไปธุระหลายที่ จนคุณแทบไม่มีโอกาส จะได้หยุดพัก หรือมีวันหยุด แต่ถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะจะมีผลกับการงาน ในด้านการเงิน ในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะพบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่า แน่นอน เมื่อมีการพบปะกัน สิ่งที่ตามมาก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายในการพบปะสังสรรค์นั่นเอง อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ